สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศตอนแลงอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่ บรรยากาศดีๆเนาะตอนแลงแบบนี้จะพาทุกคนออกล่าป่าตอนแลงนี่เปลี่ยนบรรยากาศในเนาะเพราะว่าอ่าคลิปหลายพะคลิปวิดีโอหลายคลิปผ่านมาก็พาทุกคนไปเลาะแต่อยู่ในตัวเมืองเนาะเลาะเบิ่งแต่โครงการก่อสร้างต่างๆ แต่ว่ามื้อนี้จะเปลี่ยนบรรยากาศ มาหาป่านำกันเนาะตอนนี้ นาบาวอยู่ผู้อยู่ข้างหลังเนาะเรากำลังขุดเหยื่อเดือนอยู่จะใส่เป็นเหยื่อเดือนเป็นเบ็ดปัก เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศแล้วไปหาป่านำกันเนาะว่าสิได้หรือบ่ได้เฟลหรือบ่เฟลไปเบิ่งภาพบรรยากาศตอนนั้นนำกันเนาะเดี๋ยวจะให้ทางนาบาวแขกเนาะมื้อนี้เนาะมีนายสร้าง ขาหาป่า ผู้ดีเลิกจากเวียกมาผู้ดีแต่มาฮอดเฮือนกับสี่ สี่โมงครึ่งเนาะก็พอดีส่วนเราไปหาป่านำกันในช่วงตอนแลงแบบนี้ เดือนเก้าแล้วได้นี่ทุกคนเข้าก็ถือว่า เป็นบ่าวเป็นสาวตั้งมานแล้ว จะใส่เบ็ดปักเนาะ อึบอึบโอ้ยอุปกรณ์เขาก็นี่ มีเป็นถังเราใส่ป่าแล้วก็จะมีเป็นโคมเดี๋ยว เดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอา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 ขี่รถถีบมือเดียวอีกโอ้ย ตกตกตกเออ อ้า ตกขนาด ลำบากอีกเอาเอาไปเออเออ สภาพขนาดเลย ว้านานพัก
คือว่าส่วนทีมงานไปนะแม่
อ่า
เออมึงลงแล้วหกบ้งนะ
ปอผักบุ้งมือเท่าไหร่นี่นะ
เอาหกเสียบ
ปอคิดว่ามือหนึ่งสิบสามกิโล
โอ้ยได้ไม่ได้เนี่ย
<laughs>
ไม่ได้เพชรเนี่ยไม่ได้เนี่ย
อันใด
ไม่เฮ็ดได้เบ้าได้กวนเด้ มองกวนราคาผักเด้ มันเด้อมันเด้อซื้อผักเด้อ โลนึงหกพันเด้อ
ผักบุมีห้า
ผักผู้มีห้า
เพราะว่ามันยังบ่ได้เมา
ผักเออแม่นแล้ว โลผู้มีห้าเด้อ
ไป อึบอึบอ้ออ้อบรรยากาศได้อยู่เนาะบรรยากาศได้เรื่องเลยทางด้านหลังก็เป็นท้องนาสีเขียวแบบนี้ ยามมื้อแลงเย็นสบาย อ่า ไปเบิ่งน้องกันเนาะว่า ข่อยสิได้ป่าจักตู่กันแท้มื้อนี้ บ่ได้มาใส่เบ็ดแบบนี้โดนแล้วเด้ โดนแล้วเด้ <laughs> สำเนียงเปลี่ยนแล้วเนาะ นับตั้งแต่ได้อ่าเวียกประจำเนาะก็บ่ค่อยจะมีเวลากลับเฮือนบางมื้อก็กลับดึกก็ประมาณแปด เก้าโมงกลางคืนเนาะจึงฮอดบ้านอุ๊บอุ๊บโอ้โอ้ตายอีกแล้วนี่ตะเวนก็ตกดินแล้วนี่พี่ใส่แถวใดย่างมาฮอดแล้วเนาะสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเราสิมาเข้าป่าแบบนี้ก็อย่าลืมเนาะเราต้องใส่เกิบที่เป็นเกิบยางแบบนี้เนาะขออนุญาตทุกคนแบบนี้เนาะเอิ้นว่าเป็นเกิบโบกเนาะเกิบหรือว่าเกิบบูสต์นั่นเองเพื่อกันกันหยังเราก็กันกันประเภทงูเนาะกันงูกันเหยียบหนามจังซี่เพราะว่าเราก็บ่ฮู้เด้เนาะว่าเราย่างไปจะเจออีหยังเนาะกันดีกว่าแก้เนาะกันเอาไว้ดีกว่าจะ
น้ำไหน้ำมันเด้อ
จะใส่ตามสายห้วยจังซี่อี
บ่ได้ให้มาเพื่อก็
ก็ว่าทาง
เห็นบ่น้ำไหน้ำมันบ่ได้ให้มาเพื่อ
เอ้ยยากอะไรก็กินหนองแล้วก็กินกินอยู่หนองนี่แหละอ่ะบ่บ่ได้ลงน้ำตีไม่ลงด่างนี่ค่อยเปียกแล้วเลยนี่เปียกหมดจอดแล้วได้โทรศัพท์เอามาน้ำดิบ่ได้อัน
ดุกพันมันมีแถวนี้
ป่ะมันออกมาที่ใส่ปลาดุก
จักมาแต่เพิงพุ่นติบ่ได้สองสามตัวอยู่นี่แหละ
ป้าจำเลยวะ ตัวเบ็ดตัวที่เป็นเบ็ดอันนี้เราเป็นเบ็ดปล่อยเนาะทุกคน เขาจะดึกดึกเข้าไปอันเครื่องกลางได้ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเบ็ดปักตัวนั้นจะเป็นเบ็ดปล่อยอันเบ็ดปักก็คือปักเอาไว้ตามแคมน้ำแต่ว่าเบ็ดปล่อยนี่เขาสามารถดึงได้มึงเราสิดึก ปล่อยมันจะมันจะลงไปฮอดดินเลย อ่าน้ำลึกส่ำใดมันลงไปส่ำนั้นเนาะ เบ็ดตัวนี้ ทั้งหมดจากหลังอันนี้เอามาเมื่อนี้
ต้มเป็ดเหรอ
หลายตืบเลยเนาะ มาแบบฟ้าวๆเลยเนาะมื้อนี้ <laughs> พอดีมาฮอด ก็ถือว่าอยากคำเติบเลย อุ๊ยอุ๊ยอ๋อ
มึง ไอ้ดอกบ่รู้ หาไม่ก็คือ โอ้โห
ตัวนี้ ฮอดบอนเลยเด้เนี่ย เอออ๋อยุงหมดกัดเว้ย หมดเข่าเกือบแล้วทุกคนเอาทุกอัน <laughs> ทุกคน เงียบ อากาศฮ้อนเอา คือบ่มีอัน น้ำจึ้งเด้นี่ น้ำมันจึ้งแล้วนี่
นะ สามมือ
วังสองสามมื้อหลังนั้นฝนตกจนเต็มแม่น้ำพี่เนาะ จนเต็มแล้วมันลงแล้วนี่ เขาจะใส่อ้อมไปอย่างสี่เลยเออเออเอาอีกแล้วลมอีกแล้ว
คนให้ยีล่าที่
ไก่เติบแล้วเนาะเขาใส่เบ็ดมาแต่ทางด้านนะพวกเราทุกคนพูด ส่วนของอันคลองน้ำตัวนั้นตะเวนก็จน รับฟ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่บักห่ำตายแล้วผมคน อยากรู้ที่หนัง
คือบ่เห็นเรามาแล้วเดี๋ยวคือบ่เห็นเราเอามาลิ่นแถวบ้าน เราไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
มาหาที่อยู่คนเดียว คืนเขาเขาเอาเงินไม่ใช่ได้ทางสามสี่ร้อย
เดี๋ยวให้น้าบ่าวเราเป็นคนพาใส่เดี๋ยวค่อยจะเป็นคนพายามนะ เพิ่นใส่เฮายามเออเฮาเฮาอาศัย เอาป่าเนาะเอาป่าอย่างเดียว ให้เพิ่นพาใส่ดิ เพราะว่าเพิ่นได้จับเบ็ดแล้วเนาะให้เพิ่นใส่เลย เห็นบ่พอเห็นบ่เดี๋ยวไต่โคมบ่ ไต่ไฟลองเบิ่งบ่นี่ดิ เดี๋ยวไต่ไฟ
อ่า
ผ้าผ้าผ้านี่คุ้นๆเลยผ้านี่
ถ้ามีละ ถ้าเขาเมี่ยงดวง
<laughs> ผ้ากับผ้าอยู่งานเขาเขาอีกเหมือนบ่
ถ้าเขาเมี่ยงดวงนั่นดิ มาเจียมาป่นเอา จะเป็นสีเหลื่อมแบบนั้น
ผ้ายุงยุงยุงหลายได้มื้อนี่ฝันเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานก็ยุงบักหลายๆเมื่อวานนี้ก็ฝนตกเนาะตอนเช้าตอนแรงมาละแดดยุงป้าบ่ให้ว่าเลยสิเจ้า
เมื่อนั้นกูฝัน
นั่นแหละ
ทางลงให้คุมนะ
ทางลงให้คุ้ม
คือกับบ้านเงิน ไอเล็กนี่นะ
อืม
ตั้งอยู่หัน
แก้มาแก้ความฝันให้กันย่านละบัดนี้สิเจ้า
ตั้งอยู่หันแล้วบัดนี้ ฝันไฟไหม้เงินเราเออเขาเฮ็ดบุญบั้งไฟ แล้วเขาจุดบั้งไฟมามันตกใส่หลังคาเงินเราหันไฟไหม้เออ
มันสิมีสิบ่แม่นมีคนตายอีกบ่
ไฟไหม้
อยู่บ้านจะมีคนตายบ่คันว่าฝันแบบนี้
เขาเฮ็ดบุญบั้งไฟคือถนนบ่แก้วไหน
บุญ
เฮ็ดบุญไฟแล้วเขาจุดบั้งไฟมาตกใส่เงินเรา ตกใส่หลังคาเงินเราหลังคามุงเนี้ยไฟไหม้ว่าซั่น ก็คือเงินบ้านเขาอยู่ใกล้ๆกันฮะ
ระวังเหือนเจ้า
แล้วก็ พากันดึงสายยางดึงน้ำมาหัว
ออกเหือนบ่มักค้ากับมอไฟจุเจ้าน่ะ
ยังด้วยวะ
บิดปล่อยเจ้ายังบ่เบิดวะ เบิดแล้ว
ไม่ใช่ ไปมัน
จนบิดปัก เออเออ
ไม่ใช่ทางที่เดี๋ยวห่วง
ที่ได้ใส่เบ็ดไปแล้วแล้วก็มาพักผ่อนเติบเนาะฝนก็ตกห้ำหน่อยนึงเดี๋ยวสิพาทุกคนไปยามเบ็ดน้ำกันบัดนี้ว่าข่อยสิได้ส่ำใดแต่ว่าเฮาใส่ไปอองกี้นี่เฮาก็ยามไปแน่แล้วเนาะแต่ก็ได้อยู่ประมาณนี้นี่ ได้สำนี้แต่ว่าสิยามรอบสองเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันรอบสอง เฮ้ยตัวนี้ มันบ่กิน ตายแล้วตี้ ละไว้จ้ะ เขียดในห้องดีจับไปทอดซั่น จับไปทอดใส่แป้ง น้ำหนาไหม
เดี๋ยว
น้ำหนา
เดี๋ยวไปแม่ย่างนะ มันน่าจะได้
เดี๋ยวโอ้ย สิตกสิล่มระบาดนี่
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อน แบบ รู้สึกว่าตอนนี้อยากอยากเข้าเพราะอยากเข้าแล้วเด้ แบบเห็นเห็นขี้กระเดือนนี่ก็คิดว่าเห็นอันเส้นอันข้าวเปียกอะไรแบบนี้ ฝนก็ย่อยอยู่ ฮะเอ้ย สมอีหยังสมอีเพิ่นแจ้งว่าเดี๋ยวไปเตะอันนะเขาเจ้าเด้ ย่างมาดิ ได้บ่ แปด ตุยลุยยังอยู่ ตุยลุยตุยลุย เห็นละบาดนี้ ตอนสวย นี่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  ก็อึบ อึบไอ้ ปลาปลาตัวบักใหญ่เลย
ขึ้นมาเลย
มีปลาเด็ดปลาดุกปลาดุก
ขึ้นมา
อึบอึบมึง คันอยากรู้ว่าปลาดุกนี่อันมันนั่น เจ็บบ่เจ็บเราจับตบหูมันเบิ่งก็ได้เนาะ จับตบหู ปลากำลังกินเบ็ด จุ๊บจุ๊บ ปลาอันนี้จะได้เอามายามตื่มอีก มือกล้องกระทายกว้างๆเนี่ยก็ได้เด้อ โอ้ย ได้อันสร้างภาพมากับสร้างภาพมือสมัครลิ้นเนาะ สมัครลิ้นดีเลย กินเอาแอขนาดเลย ดึงลากไปแล้วก็บ่กินเลยนะเพิ่นดึงลากไปแล้วนิสัยของเพิ่น จุ๊บ ห้องดีใช่ไหม ห้องดีแต่มันคือบ่กินเบ็ดเขามันห้องดีขนาดนี้ อันห้องดีขนาดนี้มันกินเบ็ดเลยก็ได้ ไป ยังอยู่ แต่ยังเนี่ยตายแล้วดิ
ยามันยามัน ยามัน
ตามไม่ตามไม่ อ้อยมันมาไหม
ตายยามัน ปลาดุกกินยาตาย
ออกหน้าในบัดนี้ ไป น้ำหน้าไป อีลอกกับลอกเจ้าก่อนเลยนะน้ำหน้า แม่นอะไรได้นี่ แม่นที่เพิ่นพันกกเข่าแล้วเพิ่นก็หนี ฟ้ามันฟิตขึ้นมาถึงพี่นะมันต้องแบบนี้เชื่อสิเว้ยเชื่อใจคือร้อนทุกโตวะเนาะหลังจากที่ได้ไปยามมาละเบ็ดด้านนั่นเนาะด้านนั่นยามมาทั้งหมดก็ได้ปลาดุกอยู่สองตัวหรือว่าสามตัวเนาะแต่ว่าเอามารวมใส่กันกับตัวเก่าก็ได้จะประมาณนี้นี่เห็นไหมนี่เนาะนี่ก็คือเป็นผลงานในการมาใส่เบ็ดมื้อนี้เนาะก็เป็นครั้งแรกของปีนี้เนาะที่มาเพราะว่าบ่ค่อยได้ออกมาจากบ้านเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็พาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็มาเปลี่ยนสไตล์เนาะที่ผ่านมาก็พาไปเบิ่งหลายๆโครงการแต่ว่าพวกนี้มาเปลี่ยนแบบมาใส่เบ็ดเนาะเบิ่งธรรมชาติทุ่งนาก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบใจนำทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับชมเห็นหน้าค่อยบ่บ่เห็นก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าค่อยจะพาทุกคนไปเบิ่งในจุดใดในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าไปเบิ่งวิถีวิถีชีวิตเนาะอันเพิ่มเติมก็ฝากทุกคนติดตามเอาไว้เด้อขอขอบใจหลายๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสบายดี